เดี๋ยวเรามาตั้งค่าจอยกันครับ จอยเกมครับ คืออย่างแรกผมมีแอปมันอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ USB BT Joystick Center ตัวนี้ผมลงตัวนี้แล้วกันครับ เป็นเวอร์ชันเก่า อันนี้ผมไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลยนะครับ ยังไม่ได้เสียบ เพิ่งจะลองใช้ดู ผมเห็นดู ศึกษามาก็อย่างแรกก็ เสียบสายกันครับ เสียบสายจอยเกมที่เป็น USB เข้าไป แล้วก็เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปแล้วนะครับ ทำยังไงต่อครับ กดตัวนี้ครับ เลือก ตัวนี้กดโอเค ก็ลองทำตามผมดูนะครับ เปิดแล้ว อันนี้อะไร อันนี้อะไรไม่รู้เหมือนกันครับ ไม่เคยลองเหมือนกัน กดไปเปิดไปเถอะ แล้วก็มากด search ดู กดโอเค ไง แล้วก็ อันนี้หรือเปล่า โอเค แค่นี้ นี่นะครับ ไอ้จอย ขึ้นลงซ้ายขวาขวาซ้ายลงขึ้น ไม่รู้กด save ครับ ภาพ เห็นกันไม่ชัดโอเค แอปนี้รู้สึกถ้าไม่ใช้บลูทูธก็ไม่จำเป็นต้อง root ไม่ต้อง root ก็ได้มั้งครับ เพราะผมไม่ได้ root อะไรเลย แต่ไม่รู้จะใช้ได้เปล่าลองดูกันกดออก ส่วนเรื่องไอ้ APK เดี๋ยวผมจะเอาไปอัปโหลดไว้ให้หน้าเพจนะครับ อันนี้ก็ ใช้ได้ละ เลื่อนปกติ นี่ผมไม่ได้ลองเทสมาก่อนเลยเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าเกมต้องตั้งค่าอะไรหรือเปล่า ปกติไม่ได้ใช้จอยครับ สมมติก็เล่นผ่านมือถือฮะ ใช้มือกดเอา เข้าเกม อะไรไม่รู้ ผมไปลองตั้งค่าดูก่อน ไอ้พวกตั้งค่านี้ แล้วแต่นะครับ ก็ดูจะตั้งค่าเหมือนผมก็ได้ ถ้าเครื่องแรงนะครับ เครื่องแรงก็ตั้งค่าเหมือนผมไปเลย นี้ทำไมขึ้นโมกา ไม่รู้ว่าทำไมขึ้นโมกาไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้ผมไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะครับ ไม่เซตอะไรเลย ลองเข้าไปดูมันจะได้หรือเปล่า อ่ะมาแล้วไม่รู้ได้แล้วนะ อ่ะโอเค ได้ด้วย ไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยครับ ลอง แอปพลิเคชันของมัน ลองเทสดู กระตุกซะงั้น อันนี้ผมเปิดกราฟิกนะครับ ก็เลยดูชัดหน่อย มีอย่างหนึ่งครับ ไอ้เรื่องแถบเมนูอะครับ ด้านซ้ายมือ ตรงข้างครับ บางคนเฮ้ยทำไมมันถึงไม่ขึ้นนะครับ มันปรับได้ครับ มันมีให้ปรับโหมดอยู่ เดี๋ยวลองปรับดูนะพวกนี้ตายหมดแล้ว มันปรับได้ครับ มันจะมีแถบเมนูเมื่อกี้ขึ้นอยู่ตรงนี้ บางท่านที่ยังไม่รู้นะครับ ก็ไม่รู้ทำไมถึงกระตุก เดี๋ยวลองเข้าไปสู้ทีหนึ่ง อันนั้นล็อกก็ใช้ได้นะครับ เมื่อกี้ผมไปปรับโดนอะไรมันหรือเปล่ามันกระตุก เนี่ยครับ มันจะมีแถบเมนูขึ้นมานี้บางคน พอเปิดกราฟิกแล้วมันหายนะครับ มันมีวิธีเปิดอยู่แล้วปิด เปิดหน้าเมนูขึ้นมาตรงนี้นะครับ ให้มันขึ้นอย่างนี้ขึ้นมาก่อน เลือกตัวนี้ครับ มันจะขึ้นแถบข้างบนมาเนี่ยครับ เห็นไหมครับ เรากด OD เนี่ยครับ มันจะปิดไป เดี๋ยวก่อน ปั๊บ OD หายไปเลย พอกดอันนี้ก็ขึ้นมาครับ เนี่ย แค่กดตรงนี้เอง อย่างอื่นมันก็มีพวกกราฟิกอย่างอื่นเหมือนกัน พวกแสง พวกอะไรต่างๆ แล้วก็กด save ครับ จะมีให้กด save กด save ก็ด้วย แล้วก็ กดออก ผมไม่เข้าใจว่าอยู่ดีทำไมมันถึงกระตุกนะครับ หรือว่าเป็นเพราะไปเซต กราฟิกเมื่อกี้มัน เลยเพี้ยนไป ครับ ก็ถือว่าการต่อ จอยผ่าน USB นะครับ ไม่ใช่บลูทูธนะครับ ย้ำนะครับ อันนี้คือผมไม่ได้บุ๊ root อะไรเลยนะครับ ผมไปตั้งค่าอีกที เพราะว่ามันอยู่ดีมันก็กระตุก สงสัยเดี๋ยวถามดูได้ครับ อย่างแรกผมมีแอปพลิเคชันก่อน คือตัวล่างนี้ครับ ถ้าเป็นตัวใหม่ผมลองแล้ว ตัวใหม่ล่าสุดตัวข้างบนมันไม่ผ่านเป็นลายเส้นนะครับ ครับ หรือว่าถ้าใครลองเอาไปใช้ดูแล้วใครสนใจก็ ซื้อของแท้ครับ ก็ดีกว่า อันนี้เอาของเขาแคกมาให้ลอง เดี๋ยวผมจะอัพตัวนี้ครับ ข้างล่างที่ใช้ได้ พอลงไปเสร็จปุ๊บ มันก็จะมาขึ้นหน้าตัวนี้ USB ทับ BT Joystick ก็เข้าไว้นะครับ แล้วก็มาเซตตรงนี้ก่อนขั้นแรก เซตก่อน ให้เสียบสายจอยเข้าไปก่อนนะครับ เสียบสายเข้าไปก่อน เดี๋ยวผมดึงออกแล้ว นี่ผมดึงออก กด search ก็หาไม่เจอครับ ไม่มี กด search ตัวนี้ หาไม่เจอ เราก็ เสียบสายเข้าไปก่อน เสียบ กด search ดูอีกทีหนึ่ง อัพขึ้นมากดโอเค เปิดดูตามผมนะครับ ตามภาพ ไอ้ปุ่มอื่นไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่เซตแต่ว่าใช้แค่นี้ก็ใช้ได้ กดดูนะครับ กดเข้าไปนี้ดูแล้วก็ ลองกดซ้ายขวาขึ้นลง OX สี่เหลี่ยมอะไรก็ว่าไป แล้วกดออกไปเลยครับ กดหน้าเมนูออกไปเลย แล้วลองดูหน้าเดสก์ท็อปดูว่า มันใช้งานได้หรือเปล่า ถ้าใช้ได้ก็ ผมว่าก็น่าจะใช้ได้แล้วแหละ เวลาเข้าไปเล่นของนี้นะครับ ส่วน ของ PPSS PP ของ PSP บน Android ครับ เดี๋ยวค่อยมาตั้งค่าดูอีกทีหนึ่งนะครับ พอดีช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างเลย งานเยอะ หรือถ้าใครอยากลองพวกเกี่ยวกับจอยบลูทูธอะไรเงี้ยมาให้รีวิวดูก็ มีใครอยากสนับสนุนส่งจอยเก่าๆบลูทูธมาให้ผมก็ได้นะครับ <laughs> แล้วแต่สะดวกนะครับผม พูดเล่นนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากให้ลองใช้ก็ยังไงก็ได้นะครับผม ส่วนแล้วเกมอื่นที่ผมจะรีวิวมันก็มีครับพอดีช่วงนี้ ไม่ค่อยว่างจริงๆครับ เตรียมเกมไปแล้วจะรีวิวอยู่เห็นเพื่อนในเพจจะให้รีวิวเกม ต่างๆครับเห็นอยู่นะครับ ยังไม่ลืมนะครับ ช่วงนี้พอดีติด